นี้ วันนี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไร ทำบุญตาเสร็จแล้ว เราก็มานั่งเล่นริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำแล้วเราก็นี่เอาแตงโมมากิน แล้วก็มีมีขนมด้วยเพื่อนเห็นไหมวันนี้ยากมากทุลักทุเลแบบ อะไรก็ไม่รู้เราอะดูเหงื่อเราสิแบบ เออบ้านจริงๆอะไรเงี้ยแบบ แต่ว่าเราชอบไงแบบ ชอบเดินเล่นชอบทำนู่นทำนี่ชอบไปนู่นเออเพื่อนๆดูบรรยากาศอะดูบรรยากาศ แต่ว่าเราถือกล้องคนเดียวอะไรคนเดียวแบบเออทุลักทุเลแต่ก็แบบมานั่งเล่นด้วยก็เลยเออเอาแตงโมมานั่งกินดีกว่าเนี่ยแต่เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะแตงโมมันมันมันไม่มีที่วางเราวางตรงนี้เพื่อนก็ไม่เห็นละ แต่เราเอามาให้เพื่อนดูว่าเรากินอะไรบ้างเนี้ยแบบเราทำบุญตาเสร็จแล้วก็แบบเออมานั่งพักก่อนอะไรเงี้ยเหนื่อยมากอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะกลับขึ้นไปทำ ทำแบบ เก็บถ้วยเก็บจานส่ง ส่งที่ยืมมา อืม อร่อยมาก เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพื่อนๆฟังเนาะ ก็เหมือนกับว่า เอออยากพูดอะไรอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ รายได้มันคือผลพลอยได้อย่างที่เราบอกเพื่อนๆแหละ เพื่อนๆเห็นเหงื่อไหม อืม นี่มีคนมาเขาจะว่าเราบ้าปะเพื่อนๆดูดิ มีคนเออมีคนขับมอเตอร์ไซค์มาเป็นชาวบ้าน เขาคงคิดว่าเราบ้าเนาะ มานั่ง มานั่งกิน บ้านมีก็ไม่กิน อืม ไม่ร้อนมากเลยมันร้อนไม่ได้เอาทิชชู่มา อืม เราชอบกินผลไม้ที่สุดเลย แก้วมังกรแตงโม คือชอบทุกอย่างที่เป็นผลไม้แหละ อืม ที่เราแอบมองนู่นมองนี่อ่ะแบบ เผื่อมีงูมีอะไรมาไง เผื่อมีงูหรือมีคนมาอะไรเนี่ยถ้ามีคนมาก็เห็นในกล้องแล้วนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครมาทำอะไรเรา ถ้าใครมาทำอะไรเราตำรวจก็จะเห็นในกล้องเนี่ยเอา เอาโทรศัพท์ไปพิสูจน์อะไรเงี้ยเนาะ อืม เราไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูไงเรามาต่างจังหวัด อืม มันไม่เห็นแตงโมเนาะไม่รู้ว่าคลิปน่าจะมีเพื่อนๆดูเราไหม ดูเราหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เราด้วย คนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเราจะแจกมะพร้าวแก้วเพราะว่า มะพร้าวแก้วเมืองเลยอร่อยมาก อืม อร่อยมากเพื่อนๆดู หม้อแกง แล้วก็วุ้น เหมือนเป็นของก้นบาตรพระที่พระฉันแล้วแบบ อยู่ใน อยู่ในสำรับของพระพุทธอ่ะเราเลยเอามากินเพื่อความ เพื่อความเป็นสิริมงคลอืมคนประเพณีของคนอีสานอ่ะ สมาชิกในบ้านลูกหลาน ก็จะเอาอาหารอ่ะที่อยู่ในสำรับของพระพุทธเอามากินอาหารคาวหวานอะไรก็แบบเอามาแบ่งกันกินอย่างเงี้ย เนี่ยเราเราก็เอามา เราก็แบบ เอามากิน อืม อร่อยมากเลย ร้อนเลยเหนื่อยเลย อืมร้อนมาก เป็นขนมหม้อแกง ขนมหม้อแกง อืม อร่อยอ่ะ อืม ขนมหม้อแกงอ่ะ มันเป็นสูตรโบราณจริงๆขนมหม้อแกงถั่วที่แบบ ชาวบ้านทำอ่ะ ที่แบบมันมีสูตรหอมเจียวอ่ะเพื่อนๆ อืม ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆ